สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแกงปลาดุกกะทิใส่ใบชะพลูนะครับผม วันนี้ซื้อพริกแกงเผ็ดมา ทีแรกก็ว่าจะตำเองนะ มะกรูดลูกละเจ็ดบาท ซื้อเขากินเถอะ ไป หัวกะทิลงไปเลย เดี๋ยวเราคั่วกะทิสักแป๊บนะ คั่วให้มันแตกมันก่อนแล้วค่อยใส่พริกแกง คำว่าแตกมันก็คือว่ามันจะหนืดๆนิดๆนะครับ มันมีสูตรของมันอยู่ในตัวนะฮะ อย่ารีบใส่พริกแกงลงไปนะครับผม วันนี้ใช้เป็นของอร่อยดีนะครับ กะทิแตกมันเรียบร้อยครับ ใส่พริกแกงลงไป กะกะเอานะ เราก็ดูจำนวนปลาจำนวนกะทิเอาว่าเราจะเอาประมาณไหนกะกะเอา ตอนนี้พริกแกงก็ได้ที่เราก็ใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยครับ คนไปสักหน่อยอ่ะ ให้พริกแกงมันเข้ากับน้ำกะทิก่อน ตอนนี้ก็พริกแกงเข้ากันดีเรียบร้อยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าล้างกล่องลงไปเลยครับผม ใส่ไปพอประมาณนะ นี่ครับ สีมันจะได้ประมาณนี้นะ รอเดือดสักแป๊บ เดือดแล้วเราก็ นำพระเอกมาเลยครับปลาดุก วันนี้ใช้สองตัวเลย รอบเดียวจบ เต็มหม้อเลยครับ แค่นี้ก็หอมแล้วอะเราจะไปคนมันแรงนะ เดี๋ยวเอาคลุกๆๆให้มันมิดน้ำก็ รอเลย ปิดฝาไว้สักแป๊บนะครับ รอมัน โอเคครับ ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย รสดีลงไป น้ำตาลทรายลงไป ชูรสลงไป น้ำปลาลงไป อันนี้ก็เคาๆนะ อย่าไปคนนะ เดี๋ยวเนื้อปลามันเละ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ปิดฝารออีกหนึ่งรอบ ประมาณสักสามนาที เรียบร้อยครับผม หอมๆเลย เดี๋ยวเรามาใส่พระเอกของงานวันนี้เลย ใส่ชะพูลงไปเลยครับผม ใส่แล้วก็เดี๋ยวปิดแก๊สได้เลย คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลามันเละ เนี่ยใส่ใบชะพูไปแล้วบอกเลยหอมมาก เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับผม แกงปลาดุกกะทิใบชะพลู น่าทานไหมครับ อื้อหือ หอมมาก